โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านกันด้วยนะ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นผลน้ำแข็งตื่น บวกกับดาบโยรุ V2 นะครับผมนะสองอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่เข้ามาใหม่ในอัปเดต 3.5 นี่เลย แต่ว่ามันเข้ากันมากๆเลยครับ โกงจัดๆเลย ฟันทีเดียวเนี่ยมังกรตายเลยนะครับ damage เกือบแสน จะเป็นยังไงเนี่ยไปรับชมกันเลยนะครับ combo นี้โกงมากๆ สามารถนำไปใช้ตามกันได้ ไปเลือกกันเลย ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 72% ผมอยากจะ 100,000 sub ไวๆแล้ว เพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับ เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ l e s i c Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ 60 บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100%ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆ อีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป โอเคผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะฮะ Sharky และในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาล่าค่าหัวอีกแล้วนะครับ ล่าค่าหัวอีกแล้ว และในวันนี้เนี่ยเราก็จะล่าค่าหัวกับ ผลปีศาจผลน้ำแข็งนะครับ เป็นน้ำแข็งตื่นซะด้วยนะ แล้วก็ดาบโยรุ V2 นะครับนะ โอเค combo เนี้ยผมว่ามันเล่นได้นะเว้ย ผมว่า skill มันไกลไง สอง skill ก็44,000แล้วอ่ะ <laughs> สอง skill นี่ร่วงเลยนะ <laughs> เลือดคนแค่42,000เองไอ้บ้าเอ้ย อะไรจะแรงขนาดนั้นนะ combo นี้ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยดีกว่าเอ้ย ก่อนจะไปลุยครับฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วย ช่วงนี้น้องๆไปเรียนกัน <laughs> ยอดวิวของผมนี่ตกมากๆ ขอแค่ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อแล้วครับ ขอบคุณมากๆ โดนหรือเปล่า โอ้โห เบ้งผม skill ไม่โดนเลยเว้ย โดนเพอโอ้โห โดนไปทีนึง เจ้าฮาคิสังเกต ปาดเข้าไป อู้ โดนแล้วฮาคิหมดแล้วน้อง เอาดิ ปาดโยรุเข้าไปนี่สองโอ้โหทีเดียว29,000โยรุแรงไปเปล่าเฮ้ยโยรุแรงเกินไป ลาก่อน นี่ เฮ้ย โอ้โหโยรุฟันโคตรแรง26,000สงสัยจะโดนไปปลาย skill แหละไปปลาย skill ของโยรุ V2 นี่แรงมาก ฆ่าได้ด้วยวะโอ้ my god มาเซิร์ฟใหม่ครับ มีหรือเปล่าเซิร์ฟนี่อ่ะโอ้ไม่มีเลยวะ ล่วง เอาดีเอาโดนด้วย ตามด้วยโยรุอย่างเงี้ย ปังโอ้โหไม่ตาย ว่าไงพ่อหนุ่ม อ้าวเวลน้อยเกินไป นี่อุ้ยทำไมบางจังอ่ะ เวลเลือดน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ใครครับนี่ ใครอยู่บนเขาครับนี่ โดนหรือเปล่าอุ้ยไม่โดน ไปแล้วหนีไปนู่นแล้ว เอา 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 ทำไมบางจังโอ้โหโยรุปาดทีนี่หายเลยเหรอ เฮ้ยโยรุไปแรงเกินฟันมังกรทีตายเลยอ่ะ โยรุฟันมังกรโคตรโกงถ้าเจอมังกรนี่เอาดาบโยรุไปแก้ทางได้เนี่ยฟันมังกรทีเดียวหายเลย ไม่รู้ได้สูตรใหม่แล้ว อ๋อเอ้าใครครับเนี่ย โดนทักทายก่อนเลย โดนทักทายโอ้โหไม่โดน มาดิผลน้ำแข็งนะครับ ผมผลน้ำแข็งนะครับ เอาดิ16,000ปาดโยเอาไม่ใช่โยรุ ผิด skill โดนหรือเปล่าโอ้โหไม่โดน ฟันโอ้โหไม่โดน ล่วง โอ้โห ฟัน <laughs> ตายไปดิโอ้โหไม่โดนว่ะ ตายตายแน่นอนอย่างเงี้ยเฮ้ย โอ้ โดนเปิดก่อนอ่ะแต่สวนกลับได้ ผลน้ำแข็งไม่โคตรโกง <laughs> โกงจริงแต่โยรุผมฟันไม่ค่อยโดน <laughs> โยรุฟันว่าว นี่เนี่ยเรือผีสิงมันเกิดเว้ยเซิร์ฟนี้ทั้งเรือทั้งเจ้าเลยเกิด <laughs> ว่าเราจะมาล่าฆ่าหัวคนที่ตีเรือกัน เอาคนนี้ก่อนเลยละกันอยู่ใกล้ๆดิ โอ้โหไปไวจังอ่ะ ไม่โดนเลย ขอหะ โดนสักที โดนสักที วัน เอ้าไม่ตายได้ไงวะน่ะ จมน้ำตาย โดนหรือเปล่ากูโดนคนนี้โดน ต้องโดนเราแล้ว เราต้องเก็บให้หมด <laughs> เก็บให้หมดครับ อย่าได้เหลือ สวัสดีพ่อหนุ่ม สวัสดี ตายหรือเปล่าโอ้โหไม่โดนหรอ ล่วง เรือจัดการให้ มังกร มังกรต้องโดนแล้วล่ะล่วง มังกรนี่ตัวใหญ่ๆก็โคตรชอบเลย ไป แวะเก็บเกลือซะหน่อย เกลือ โอ้มี3กล่องเองเหรอน้อยเกินไปมั้ย ไม่ได้อะไรเลย คอมอน โดนเอาตายเลย โอ้โหโยรู้แรงมาก โยรู้ฟันมังกรทีเดียวตาย โอ้โหแรงเกิน มาถึงแล้ว เดี๋ยวผมอยากจะเปลี่ยนดาบสักหน่อยว่ะ เอาเป็นเอ็มมาละกัน เอ็มมานี่เข้ากับทุกผลปีศาจ เอ็มมาเล่นง่ายมาก มา ออกจาก airline รอบนี้เราใช้เอ็มมาบ้างครับนะ เอ็มมาก็คล้ายๆโยรุแหละ แต่โยรุมันฟันไกลกว่า ล่วง โอ้โห ไม่โดนเหรอ เอ้า ตายซะแล้ว เอ้า เดี๋ยว FC กูนี่หว่า โอ้พี่ขอโทษ พี่ลืมดู ปกติผมไม่ฆ่า FC นะ <laughs> ขอโทษครับ พี่ขอโทษเลยลืมดู จำชื่อมาได้ น่าจะเป็นเพื่อนใหม่นะคนนี้ โอ้โห มันเข้าไปในคนเยอะๆว่ะ มากลัวที่ไหน เอาตีพนม โอ้โห ไม่โดนมาเลยเว้ย ไม่โดนมาเลย เออ เอาโดนผมนะ โดนผมนะ อย่างเงี้ย โดนผมนะ เอาอุ้ย ไม่โดน ลงไปอย่างนี้ก็โดนสิครับ ล่วงไปดิ หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วไอ้ดิ ฆ่าได้สักที แลกขาดมาตั้งนานแล้ว ล่วง เตะ ล่วงหรือเปล่า เอ้า เฮ้ย มันไปไวจัง พนมไปไวเกิน ล่วง เวลต่างกันเกินไป อุ้ยผลน้ำแข็งมันเล่นมันว่ะ skill มัน cooldown ไปมาก สวัสดีครับพ่อหนุ่ม ฮะ ปิด PVP ไว้ ล่วง โดน ลาก่อน โอ้โหไม่ถึงว่ะ อีกนิดเดียว แต่เจ้าก็ต้องตายอยู่ดีอะนะ ฮะโดนจุก โดนจุกแล้วยังไง เอาสิงโตไปแดก ไม่ถึง โอ้โห ไม่ตาย รอบนี้แหละ โอ้ย skill แม่นเหลือเกิน Sharky นี่ ตายสักที จริงๆ ผลน้ำแข็งกับเคียวก็ได้นะ เออ ใช้แค่ผลปีศาจตีอ่ะ ผลปีศาจมันก็โกงมากๆแล้ว สวัสดีครับมังกร ฮ่าปิด PVP ตาย ขอลองอะโดน โอ้โห ไม่โดน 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 ขอฆ่าสักทีเหอะ คนนี้ยังไม่ได้ฆ่าเลย จะไป โอ้โหเข้าเขตปลอดภัยไปแล้ว มันว่าผลน้ำแข็งอ่ะ โอ้โห ได้เกลือ ได้เกลือ เดี๋ยว โอเคครับท่านผู้ชมครับเนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะสำหรับ ผลน้ำแข็งกับโยรุผมว่าโกงมาก แต่โยรุเนี่ยต้องฟันแม่นๆนะเนี่ยถ้าฟันเฉียดไปนิดเดียวก็คือไม่โดนเลยเห็นไหม <laughs> ลิงเฉียดเฉียดอะไรเงี้ยก็คือไม่โดนต้องเล็งแบบตรงตัว แต่ถ้าฟันมังกรทีเดียวก็หาย <laughs> ฟันทีเดียวมังกรหายเลยนะครับนะเพราะว่ามังกรมันตัวยาวฟันทีนี่ร่วงแน่นอนโคตรแรงดาบโยรุ V2 เนี่ยเอาไว้แก้ทางมังกรได้เลยนะครับผม <laughs> โคตรเทพ โอเคฮะคลิปนี้เนี่ยฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะครับต่อไปอยากให้เล่นคอมโบอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วย เจอกันครับขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย